ดวงคนปีเถาะ อย่าปล่อยให้กระต่ายตัวน้อยในใจคุณหวาดกลัวโอกาส เพราะความสำเร็จ รอให้คุณก้าวไปหาอย่างกล้าหาญ สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณครับ อย่างที่ผมเกริ่นนำมานะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีเถาะครับ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามครับ กด Subscribe ทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงท้ายคลิปครับ อดใจรอนิดเดียวนะครับ อย่ากดข้ามแม้แต่นาทีเดียวก็ไม่ได้เลยนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดในปีเถาะนะครับ เดือนมีนาคมนี้ ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเดือนที่พลังของดวงชะตาเนี่ยเปรียบเหมือนกระต่ายที่กระโดดอย่างรวดเร็วนะครับ ถามว่ากระโดดรวดเร็วเนี่ยกระโดดเพื่ออะไรนะครับ กระโดดเพื่อคว้าโอกาส แต่คุณก็ต้องระวังนะครับ เวลาที่เรากระโดดอะไรเร็วจนเกินไปเนี่ยนะครับ มันจะมีหลุมพรางเนี่ยมักซ่อนอยู่ใต้ทางเดินเสมอนะครับ เปรียบเหมือนชีวิตเลยนะครับ เวลาเราเดินเนี่ยนะครับ เวลาเราเดินไปตามกลไกของชีวิตเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลุมพรางเนี่ยซ่อนอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนมาหลอกนะครับ หรือว่าเราอ่ะก้าวผิดเองนะครับ อย่างเช่นทำงานอยู่นะครับ งานนี้ก็ดีนะครับ ทำดีเลยนะครับ จู่ๆก็มีเหตุที่คุณต้องไปทำอีกที่นะครับซึ่งมันแย่มันหนักกว่าเดิม ทั้งๆที่อยู่ที่เดิมโอกาสดีๆก็รอคุณอยู่ มัน มันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ที่จะเปรียบเทียบนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าดวงเดือนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเจอเรื่องท้าทายมากๆนะครับ แต่หากคุณมีสตินะครับ และวางแผนเนี่ย คุณจะสามารถพลิกเกมนะครับ พลิกสถานการณ์เนี่ยให้เป็นโอกาสได้แน่นอนนะครับ ยิ่งใครที่มาเจอคลิปนี้นะครับ คุณลองฟังอย่างละเอียดผมจะเจาะลึกให้แต่ละมุมนะครับ แล้วก็แนะนำให้นำวิธีการต่างๆเนี่ยนะครับ ไปปรับปรุงไปปรับแก้ไขในการดำเนินชีวิตเรานะครับ ปรับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้แน่นอนนะครับ ดวงด้านการงานนะครับ คนที่ทำงานประจำนะครับ ดวงงานการงานของคุณเนี่ยในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะเผชิญความกดดันจากงานเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ หรือบางคนเนี่ยนะครับก็จะได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายกว่าเดิมนะครับอ่าผมบอกเลยนะครับ ในมุมมองผมผมมองเป็นเรื่องที่ดีนะนะครับ การที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับกดดันเรามากขึ้นนะครับหรือมอบหมายงานที่มันท้าทายกว่าเดิมเนี่ยแสดงว่าเขามั่นใจนะครับในศักยภาพมั่นใจในความสามารถคุณเขามองเห็นอะไรในตัวคุณอยู่นะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำมันได้ดีเนี่ยโอกาสรอคุณอยู่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่ากังวลจนเกินไปนะครับเพราะนี่แหละคือโอกาสที่คุณจะพิสูจน์ความสามารถของตัวคุณเองนะครับผู้ใหญ่จับตามองคุณอยู่นะครับหากคุณตั้งใจและอดทนนะครับคุณจะมีโอกาสเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับคำชื่นชมเนี่ยในไม่ช้านี้นะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับธุรกิจของคุณเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับงานบริการการออกแบบหรือการสร้างสรรค์นะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องของคู่ค้านะครับหรือคนที่คุณไว้ใจมากๆเลยนะครับอาจจะทำให้คุณอาจจะเขาเรียก <laughs> อาจจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องงานนะครับหรือว่าข้อตกลงเนี่ยนะครับก็มีโอกาสผิดพลาดได้สูงในเดือนนี้นะครับแนะนำให้คุณตรวจสอบเอกสารนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็อยากให้ระวังคนที่คุณไว้ใจเนี่ยนะครับหรือว่าคู่ค้านี่อันนี้อันนี้ระวังไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าจากจากดวงเนี่ยมีโอกาสจะผิดหวังนะครับหรือว่าเสียใจจากคนที่ไว้อกไว้ใจนะครับอันนี้ก็ต้องฝากเตือนไว้ด้วยส่วนดวงด้านการเงินนะครับสำหรับคนที่เกิดปีเถาะ มีเกณฑ์คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากงานเสริมนะครับถ้าใครนะครับยังไม่ได้มีงานเสริมรายได้ตรงนี้ก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับนะครับเพราะหลายๆคนทักผมบอกโอ้เห็นบอกดวงจะมีรายได้จากรายได้เสริมทำไมผมไม่มีเลยทำไมเดือนนี้ผมไม่มีรายได้เสริมเข้ามาเลย ผมถามกลับไปว่าแล้วได้ทำงานเสริมไหมบอกไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำก็ไม่ได้ก็ก็ไม่แปลกครับตรงไปตรงมาผมว่าไม่มีอะไรอ้อมค้อมนะครับอันนี้คือคนที่มีเกณฑ์จะได้รายได้เพิ่มจากงานเสริมหมายความว่าก่อนหน้านี้ที่คุณจะมาเจอคลิปผมเนี่ยคุณมีทำงานเสริมไว้อยู่แล้วนะครับแล้วเดือนนี้มันจะผลิดอกออกผลมากขึ้นนะครับหรือบางคนเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้รับเงินมาจากความพยายามของตัวเองนั่นแหละนะครับเขาบอกว่าความพยายามของคนเรามันไม่สูญหายหรอกมันไม่เสียเปล่านะครับอย่างเช่นตอนนี้คนผมเห็นคนทำคลิปเรียวเยอะๆเลยในประเทศไทยเนี่ยนะครับถ้าคุณมีความพยายามนะครับแล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับสักวันคุณก็ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นะครับก็สามารถคว้าเงินในอากาศมาครองได้นะอันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกเปรียบเทียบให้เห็นภาพละกันนะครับงานเสริมก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับอยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนเราทำอันไหนแล้วมีความสุขนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระวังนะครับก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องการใช้จ่ายนะครับ คุณค่อนข้างเป็นคนใช้จ่ายนะครับที่สุรุ่ยสุร่ายพอสมควรนะครับ อันนี้อันนี้ก็ต้องฝากเตือนไว้นะครับการลงทุนที่คุณไม่คุ้นเคยข้ามได้ข้ามไปก่อนนะครับจะมีความเสี่ยงสูงมากที่คุณจะเสียเงินนะครับ ส่วนดวงด้านความรักครับคนโสดในเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะพบคนที่ถูกใจนะครับ จากการพบปะเข้าสังคม หรือเข้าร่วมงานสังสรรค์นะครับ แต่อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งร้อนใจนะครับ ควรศึกษาดูใจกันไปก่อน เพราะคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้จริงจังกับคุณนะครับ คนไหนที่มีคู่แล้วนะครับ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความอดความทนมากขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะมีความเข้าใจผิด หรือทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แนะนำให้พูดคุย ให้เปิดใจคุยกันนะครับ อย่าปล่อยให้ความไม่เข้าใจกันเนี่ยสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับ อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ บางคู่เนี่ยนะครับทะเลาะกันนิดหน่อยก็ไม่คุยกันนะครับ ก็สะสมเข้าทุกวันทุกวันสะสมเข้านะครับ พอทะเลาะกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันเคลียร์กันไม่ลงตัวนะครับ พอจะปรับความเข้าใจกันมันปรับไม่ได้แล้ว เพราะมันเป็นแผลในใจมานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอฝากขอเตือนนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราทะเลาะกันเนี่ยไม่ควรปล่อยข้ามคืนนะครับ ควรปรับความเข้าใจคุยกันนะครับ การหันหน้าคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ เป็นเรื่องที่จะทำให้เรามีความคิดมีความเห็นมีความอ่านตรงกันมากที่สุดเลยนะครับ อย่าไปปรึกษาคนอื่นนะครับ ให้หันหน้ามาคุยกันนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ ร่างกายในเดือนนี้โดยรวมถือว่าแข็งแรงดีนะครับ แต่ก็ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับความเครียดที่สะสมนะครับ หรือว่าการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะส่งผลนะครับให้เกิดอาการปวดศีรษะหรือว่าอ่อนเพลียได้ง่ายนะครับ แนะนำให้หาเวลาออกกำลังกาย หรือฝึกทำสมาธินะครับ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับ เรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงกันดีกว่านะครับ ในเดือนนี้นะครับ เราจะเสริมดวงแบบไหนดีที่ดวงเราจะเฮงดวงเราจะปังนะครับ ผมแนะนำนะครับให้คุณปล่อยปลาแปดตัวนะครับ เพื่อปลดปล่อยอุปสรรคนะครับ และความติดขัดในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ อีกเรื่องเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณทำบุญถวายสังฆทานนะครับ โดยเฉพาะสิ่งของที่เกี่ยวกับแสงสว่างนะครับ เช่นเทียนหรือว่าหลอดไฟนะครับ เพื่อเสริมความสำเร็จในชีวิตคุณนะครับ แต่ก่อนจะทำสองอย่างนี้นะครับ คุณต้องย้อนกลับไปนะครับ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ ว่าคุณได้ หุงหาอาหารนะครับ ข้าวปลาอาหารหาอาหารอร่อยสิ่งดีๆเนี่ยมาให้คุณพ่อคุณแม่กินหรือเปล่านะครับ ที่บ้าน แสงสว่างเพียงพอต่อคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่านะครับ ท่านอยากได้อะไรคุณได้ซื้อได้หามาให้หรือเปล่านะครับ ดูแลท่านดีแค่ไหนนะครับ คุณย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ ถ้าทำดีแล้วก็ขอพรจากท่านนะครับ ให้ท่านอวยพร ให้คุณมีแต่เรื่องดีๆนะครับ ประสบความสำเร็จ ไปไปที่ไหนก็มีแต่คนรักนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ จากนั้นคุณค่อยขยับมาทำบุญนะครับ หรือว่าทำทานตามที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นะครับ แล้วคุณจะสำเร็จเป็นมรรคเป็นผลนะครับ จะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในสากลโลกนี้จะตามปกปักคุ้มครองรักษาคุณนะครับ เรื่องไม่ดีจะวิ่งหายไปจากคุณ คุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ โดยภาพรวมนะครับ เดือนมีนาคมนี้สำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสนะครับ มีทั้งโอกาสและความท้าทายในเวลาเดียวกันนะครับ หากคุณสามารถวางแผนชีวิตได้อย่างรอบคอบ และรักษาความสัมพันธ์นะกับคนรอบตัวให้ดีเนี่ยนะครับ ดวงของคุณเนี่ยจะเปิดทางสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิตได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ผมการันตีเลย สุดท้ายนี้ครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือครับ อำนวยอวยชัย อวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน สามวัน เจ็ดวัน ที่สำคัญครับ ผมขอให้คุณและครอบครัว มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ